มาถึงหนูนอนเลยเหรอ หนูมาถึงหนูนอนก่อนเลย จองนะ ใครมาก่อนได้ก่อน ให้ใครมาก่อนได้ก่อน ใครมาก่อนได้ก่อนมันผิดตรงไหน มันเขี้ยว มันเขี้ยว โลกส่วนตัวสูงอ่ะลูก โลกส่วนตัวสูง เฮ้ย มันเขี้ยวจริงๆเลย แมวน้อย แมวน้อย ไงไปไหน ไปไหน ไปเดินเที่ยวเล่นก่อนไป เดี๋ยวค่อยมานอน เอาดิ โอเค